เออ มาดิ มา
เป่าเองเต้นเองนักเลงพอ
เอา เอาดิ เออ เป่า
ยามเต้นก็ลืมเป่า
เอา
เฮ้ย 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 เจอเจชื่น เจอเจชื่นนะ เจชื่นมาอาบน้ำ <laughs> เออ พี่ชื่นว่า เอ้ย มาหยังอยู่นี่ พี่ชื่นว่า <laughs> เออ
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะ แม่ๆ กับเราช่องพังปีใหม่ พังปีใหม่ Channel นะคะ ฮะ ยังล่ะ ยังล่ะแม่ตาย แม่ตายบอก มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ว่าสั่น พี่ปี อามาอีกแล้ว อามาอีกแล้ว <laughs> โอ้ เพิ่งไปหาเมื่อวานนะคะ ไปถามอยู่ว่าทำไมไม่เห็นมาหาพี่สะใภ้เลยนะคะ วันนี้มาแล้ว มาแล้วนะคะ มาแล้ว มาหาพี่สะใภ้แล้ว พุ้น มาเล็มหญ้าอยู่นี่ มาตัวเดียวอีกต่างหาก มุกมณี มุกมณี แม่นบ่ แม่นมุกมณีคือแม่นปีศาจดำเนาะนี่ ตัวใหญ่เท่ากันแล้วนะคะนี่ แซ่บแต่หม่องหันล่ะ แซ่บหลาย แฮนบ่ปี ไปบ่ เดี๋ยวปล่อยไปเล่นนำกันกับมุกมณีไปบ่ เอาบ่ ผู้ใดสิแล่นหนีก่อนกัน ฮะ บ่แม่นพี่ปีติสิแล่นหนีเนาะ กาแฟไปต้อนรับแขกนะคะพุ้น องครักษ์ไปต้อนรับแขก <laughs> ก็ได้ ตัวจะเท่ากันเลยได้นี่ โอ้ เออ เออ พุ้น กาแฟไปทักทายเบิ่งกาแฟไปจังใด เอ้ย เยอะเยอะเยอะ ดม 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 เยอะเยอะเยอะ ตกใจเจ้าของ องครักษ์ไปยืนเฝ้าเลยค่ะพุ้น กาแฟ โซดา แตงไทยนะคะ ไปยืนเฝ้านะคะพุ้น ไปจ้องหน้ากันใหญ่เลย เอา ถามข่าว ถามข่าวกันเบิ่ง ทักทายกันเบิ่ง ไปจังใดมาจังใด เออ หม่องหันมันเหียนหมดแล้ว มาเด้อ มาเด้อ มาทางพี้เด้อ มาเร็ว มาเร็ว มาหาพี่ปีเร็ว เด้อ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  โอ้เจชื่นเจชื่นเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอเจชื่น เจอเจชื่นนะเจชื่นมาอาบน้ำ <laughs> เออพี่ชื่นว่าเอ้ย มาหยังอยู่นี่พี่ชื่นว่า <laughs> เออ <laughs> พี่ชื่นกับต้อยหน้าต้อยหลังคือกันนะ เออ พุ่น มาเด้อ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  มาเด้อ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  เด้อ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  หญ้าบ้านพี่ปีนี่แซ่บอีหลี <laughs> เมื่อวานไม่เห็นออกมานะคะ วันนี้ออกมา แต่เช้าเลย หิวเนาะว่าสัน มุกมานี่ว่า กันหนูหิวเนาะหนูมาหาแนวกิน อิ่มแล้วไปก่อนเด้อว่าสัน เดี๋ยวสิมาใหม่ <laughs> ไปอาดลาดแล้ว อาดลาดเลย ไปละติเฮ้อ ไปแล้ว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  โอ้ไปแบบบ่บอกกันเลยเนาะ วอร์มร่างกายนะคะวอร์มร่างกายเฮ้อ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาบน้ำมาแล้วก็วอร์มร่างกาย
หมุนไปไป หมุนไป หมุนไป วอร์มร่างกายก่อน
ร่างกายจะได้ฟิต
หมุนดิเฮ้ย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 หมุนไปขาด้วยขาด้วยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้กางาหน่อย
เฮ้ยหมุนดิ หมุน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 ดิ ฮะตั้งขาง่ายอีกแล้ว เอาเป่ามาหมดเลยเป่ามา มาพี่
ขาดแก้นบ่
ฮะ
เอาเป่าเบิ่ง
มีแค้นมาเนี่ยเอา
ดังบ่
เออเป่าดังเออ
เต้นน้ำ เต้นน้ำเต้นน้ำ
เอ้ยเอา เอาดิ เอ้ยมาดิมาดิมา
เป่าเองเต้นเองนักเลงพ่อ
เอา เอาดิเออเป่า
ยามเต้นก็ลืมเป่า
เอา เออมาดิ เออไปดิ เออไปดิ เออไปดิ
ละยืนเป่าอยู่กับที่บ่ได้ตีสิไต่ไปใส่
ยกเลยยกเลยไปดิ
เอาให้พ่อก่อนนะสัน
เออ เออไปดิ
<laughs> เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ไปดิเดี๋ยวด้วย
หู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 เออหูกลางดีแต่ว่า
เอา
<laughs> ไป
อ่ะสวัสดีครับเอานี่แหละคอนเทนต์
เลาะกันค่ะ
มา
มาแล้วมาแล้ว น้ำปลาตาหน่อไม้ สายจวดสายจวด
มาถูไทยเร็วเร็ว
มามามาอุ้ยเขาได้เล่นดินทรายเขาคือมีทรายเล่น
มาเร็วมาเร็ว
ปีเขามีทรายเล่น
เอ๊ะเอ๊ะ มามาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เขามีทรายเล่นว่า ไป ไปเลยพุ่น เสาใหญ่เลย
ตรงเลย
จำการเลยเสาใหญ่พุ่น ไปเลย ไปบ่
ไปถูเสาใหญ่
บ่มีหมู่ บัดมือเล่นน้ำหนองจอยคือเล่นดีแท้ ถูให้ดีถูออกให้มันหล่อนแน่ขี้ไข่นั่น เออ เอ้ยเสียงแม่โมข้างเอา <laughs> อ้ายไปแล้ว บ่มีหมูถู เสียงแม่โมข้างเอาเฝ้าเลยได้หาแม่โมเลย ไปเด็ดใต้มาแต่ใส่พวกคุณ
ใต้บางอย่างแล้วใช่แล้ววัสดุ ทางเอาพัน
โอ้ ก็ว่าอยู่เมื่อวานตอนมาคือบ่ทันมีทรายบัดออกกลับไปคือมีกองทรายกองโจโกอยู่ซั่นดอก เด็กน้อยน้อย
แล้วเราไปให้เอา
เด็กน้อยน้อย
ไอเล่น
เลยบ่ถูขี้ไข่ฮึ <coughs> หน่อยๆเร็วขนาดวะ เฝ้าเฝ้า
กินแล้วว่ากันกินแล้วประมาณ
โอ้หนานอนไปลุยเลย โอ้ จุปุจุปุ จุปุจุปุ มื้อนี้บ่ได้ไปไสแล้วค่ะมาเฟียกันอยู่นี่ล่ะ ให้มาถูขี้ไคลก็เลยบ่ได้ถู เออ งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้าอย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจค่ะ